ครับผมสวัสดีนะครับผม สวัสดีนะครับในวันที่ฝนตกนะครับผมนี่นะครับ พามาดูเด็กๆของเรานะครับผม ฝนตกแต่เช้าเลยนะครับวันนี้ตก ตกตั้งแต่เช้ามืดเลยนะครับ มาดูเด็กๆของเรานะครับผมดูพี่ดาวนะครับดูพี่ดาว ดาวชอบผมผมพี่ดาว น่าจะ วันนี้ดูท่าทางแล้วน่าจะตกทั้งวันนะครับวันนี้ ฝนน่าจะตกทั้งวันเลยนะครับ ดูครับดูพี่ดาวนะครับผมเด็กๆเราก็ ฝนตกตรงนี้ก็เด็กๆก็ชอบนะครับผมชอบเลยนะครับ ก็ฝนวันนี้ตกตั้งแต่เช้ามืดนะครับผมเล่นกันตั้งแต่เช้าเลยนะ เด็กๆของเรา นี่พี่ดาวนะครับผมพี่ดาวหน้าขาวจั๊วะเลยนะครับ อ้วนหน้าตั้งเลยอ้วน อ้วนไม่ค่อยเล่นเหมือนตอนอยู่บ้านนะครับผมอยู่บ้านอ้วนค่อนข้างที่จะเวลาเจอฝนไม่ได้นะครับผมเจอฝนนี้จะเล่น จะเล่นฝนอย่างเดียวนะครับผมเล่นดินนะครับผม หน้าทิ่มเลยนะครับ ตูดนี่ชี้ฟ้านะครับอยู่นี่นี่ไม่ค่อยเล่นสักเท่าไหร่นะครับผมอยู่นี่นะครับผม ดูเขาจะเล่นไหมดูครับทำอะไร พี่ดาวก้มแล้วพี่ดาว พี่ดาวก้มแล้วฝั่งนั้นฝั่งนั้นเออเออ เออเออพี่ดาวของเราเล่นอย่างเดียวเลยนะครับผม เออ ความสุขของเขานะครับผมความสุขของพี่ดาว พี่ดาวนี่เล่นใหญ่เลยนะครับผมมาอยู่นี่อ้วนอ้วนนอนแล้วอ้วนจะนอนแล้ว นอนไม่นอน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 เอ้ยนะครับผม อ้วนทำอะไรอ้วนทำอะไร อ้วนครับดูอ้วนอ้วนทำอะไรอ้วน อ้วน นี่ดูพี่ดาวครับ ดูครับดูครับ เออ เออ ตอนนั้นพี่ดาวคนนี้อ้วนนะครับผมดูครับ เด็กของเรานะครับผมเจอฝนนะครับสนุกสนานเฮฮาเลยนะครับผม เออเอออ้วน อ้วนมุดดินอย่างเดียวนะครับผมอ้วนสายมุดนะครับไม่เหมือนพี่ดาวนะครับผมพี่ดาวนอนกลิ้งเล่นนะครับ อ้วนนี่สายมุดเลยนะครับผม เจ้าแมคโครนะครับแมคโครของเรา เออเออดูฝั่งนั้นครับดูพี่ดาวครับผม มาดูความน่ารักของเด็กๆนะครับ ผมวันนี้นะครับ ก็ ฝนตกนะครับ ผมวันนี้ฝนตกตั้งแต่เช้านะครับ ก็มาดูความน่ารักของเด็กๆนะครับ เวลาเจอฝน ก็จะมีความคึกคืนเป็นพิเศษนะครับ ผม เล่นเป็นพิเศษนะครับ ไม่เหมือนเชือกอื่นนะครับ ผมนู่นนะครับ เชือกอื่นนี่จะนิ่งเลยนะครับ ผมนู่นนะครับป้า ป้าพูนทรัพย์นะครับ ก็อยู่นิ่งๆยืนแบบนิ่งๆเลยนะครับ ผมไม่เหมือนเด็กๆของเรานะครับ ผมเด็กๆของเราเนี่ย ค่อนข้างที่จะร่าเริงนะครับ ผมเจอฝนแบบนี้ไม่ได้นะครับ ชอบนะครับ ผมเด็กๆของเรา นะครับพี่ดาวนะครับ ผมพี่ดาวชอบเลยนะครับ ผม ค่อนข้างที่จะนอนกลิ้ง เออเออ เออ เออดูสนุกเลยครับผม สนุกสนานเฮฮา ครับผมก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับแล้ว อย่าลืมนะครับ ผมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กด ซับสไครบ์ ให้ช่องอาต้าอมทองด้วยนะครับ สุดท้ายแล้วนะครับ ผมขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ